ตอนที่สามร้อยหกสิบห้าไอสังหารของชวี่เหวินเซี่ยพลุ่งพล่าน นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหตุใดต้นไม้โบราณและพืชพันธุ์ต่างๆถึงเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเช่นนี้ได้ ประหลาดนี่ช่างประหลาดยิ่งนัก อาจารย์เพิ่งจะลงเขาไปได้มินานเหตุใดถึงเกิดเรื่องแปลกประหลาดเช่นนี้ได้ มิใช่สิดูเหมือนเกิดจากการหล่อเลี้ยงของไอพลังประหลาดบางอย่างจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์เช่นนี้ขึ้น ไอพลังไอพลังอะไรกันถึงทำให้เกิดเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ จริงสิหรือว่าด้านล่างเขาอวินชางจะมีแดนลับถูกเปิดออก อือมีความเป็นไปได้มิเช่นนั้นทั่วทั้งเขาอวินชางจะเกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดเช่นนี้ขึ้นได้เยี่ยงไร ไอไอพลังนี้เป็นไอพลังธาตุไม้มีหน้าเล่าต้นไม้โบราณและพืชพันธุ์ต่างๆถึงเจริญเติบโตรวดเร็วเช่นนี้ณสำนักชิงหยาง ภายในเรือนที่พักของลู่ซานหยาง เวลานี้นอกจากชวี่เหวินเซี่ยหลี่ซิวหยวนและชีชางหยวนที่ไปด้านหลังเขาแล้วคนที่เหลือจึงได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ หลังจากถกเถียงกันอยู่สักพักก็มีคนกวาดตามองไปยังทุกคนก่อนจะก็ถามขึ้นว่าจริงสิศิษย์พี่ฉีเล่าเมื่อวานเขาไปหาศิษย์น้องเย่เพื่อดูดซับไอเซียนมิใช่หรือเหตุใดยังมิเห็นหน้าเขาเลยล่ะ จริงด้วยศิษย์พี่ฉีเล่าหรือว่าเขากลับมาตั้งนานแล้วเวลานี้กำลังเผาผลาญไอเซียนอยู่เยี่ยงนั้นหรือ มีความเป็นไปได้ สิ้นเสียงร่างสูงยาวร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นที่หน้าประตูอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ทุกท่านข้าอยู่นี่ ฉีช่างหยวนหัวเราะออกมาก่อนจะเดินวางมาดเข้ามาด้วยใบหน้าแช่มชื่น ลู่ซานหยางเห็นเช่นนั้นก็ลุกขึ้นยืนพลางเอ่ยถามอย่างเป็นกังวลว่าศิษย์น้องฉีเจ้าได้รับไอเซียนที่เขาด้านหลังหรือไม่ ได้ยินเช่นนั้นฉีชางหยวนก็มิได้ตอบคำถามของลู่ซานหยางไปตรงๆแต่กลับยิ้มออกมาอย่างมีเลสไนก่อนจะกางมือทั้งสองข้างออกพร้อมกับหมุนตัวให้ทุกคนดู ศิษย์น้องฉีเจ้าหมายความว่าเยี่ยงไร ลู่ซานหยางขมวดคิ้วเบาๆพลางเอ่ยถามขึ้น ฉีชางหยวนจึงยิ้มน้อยๆออกมาพลางกวาดตามองคนที่เหลือพร้อมกับเอ่ยว่าทุกท่านขออภัยด้วยตอนนี้รากวิญญาณธาตุไม้ของข้าเกิดการพัฒนาถึงขั้นสูงแล้ว นับแต่นี้ไปพวกเจ้าจะเรียกข้าว่าอัจฉริยะน้อยแห่งวิถีโอสถก็ได้นะ ฮะ ทันใดนั้นทุกคนต่างก็ตกตะลึงจนอ้าปากค้างไปตามๆกันท่าทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อ ศิษย์พี่ใหญ่หลี่ซิวหยวนเพราะได้ดูดซับไอเซียนเข้าไปรากวิญญาณจึงเปลี่ยนแปลงเป็นธาตุทองขั้นกลาง มาบัดนี้รากปราณของศิษย์พี่ห้าฉีชางหยวนก็เกิดการพัฒนาขึ้น และกลายเป็นรากปราณธาตุไม้ขั้นสูงอีกด้วย นี่มัน นี่มัน นี่มันน่าเหลือเชื่อเกินไปแล้ว เช่นนี้ก็หมายความว่าฉีชางหยวนได้ดูดซาบเอาไอเซียนที่แผ่ออกมาจากกายของศิษย์น้องเย่เข้าไปน่าสิ หลังจากนิ่งเงียบไปสักพักทุกคนต่างก็หันมาสบตากันก่อนจะเผยสีหน้าแน่วแน่ออกมา ศิษย์น้องเย่ผู้นี้พวกเขาจะต้องไปพบให้ได้สักครั้ง หากใครกล้ามาขวางก็ต้องเป็นศัตรูกันไปทั้งชาติ ตอนนั้นเองจื่อเหยาจึงเอ่ยถามขึ้นอย่างใสซื่อพร้อมดวงตาดำขลับที่เป็นประกายศิษย์พี่ฉีท่านดูดซาบไอเซียนมาได้เยี่ยงไรหรือเจ้ากะ ได้ยินเช่นนั้นคนที่เหลือต่างก็หันไปมองฉีชางหยวนที่มีสีหน้าอิ่มเอมใจด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เรื่องนั้นน่าหรือ ฉีชางหยวนฉีกยิ้มกว้างออกมาก่อนจะเดินไปนั่งยังเก้าอี้ด้านหน้าของลู่ซานหยาง ในเมื่อทุกคนอยากรู้ข้าจะเห็นแก่มิตรภาพของศิษย์ร่วมสำนักมาหลายปีของพวกเราเช่นนั้นข้าจะบอกทุกอย่างให้พวกเจ้ารู้ก็แล้วกัน ฉีชางหยวนลูบที่ปลายคางของตัวเองก่อนจะเล่าที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนได้ทราบด้วยท่าทีขึงขัง ถึงแม้ตอนนี้ตัวเขาเองก็ยังมิรู้ว่าดูดซาบไอเซียนมาได้เยี่ยงไร จึงทำให้รากวิญญาณเกิดการพัฒนาขึ้นเช่นนี้ แต่การที่เขามิรู้ก็มิได้หมายความว่าเขาจะจินตนาการมิเป็นแต่งเรื่องเองมิได้นี่นา ผ่านไปครู่ใหญ่หลังจากที่ฉีชางหยวนเล่าทุกอย่างที่ตัวเองได้พบได้เห็นให้เหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องฟังหมดแล้วก็ลุกขึ้นยืนทันที ศิษย์น้องทุกท่านตอนนี้พวกเจ้ากลับกันไปได้แล้ว ส่วนใครจะเป็นคนต่อไปที่ได้ไปพบศิษย์น้องเย่นั้นก็ให้เรียงตามที่ได้จับฉลากเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็แล้วกัน ฉีชางหยวนเอ่ยกับทุกคนพร้อมกับโบกมือไล่ ทุกคนสบตากันเล็กน้อยก่อนจะทยอยเดินออกไป รอจนเหล่าศิษย์น้องทุกคนออกไปหมดแล้ว